โอ้โหคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมชิมทุกไส้เลย
ค่ะ
บอกเลยว่าอร่อยทุกไส้ทีนี้เรามาพูดกันต่อ
ค่ะ
การทำธุรกิจเนี่ยต้องมีอุปสรรคและปัญหาครูส้มครับมีอุปสรรคและปัญหาอะไรบ้างครับ
ค่ะ จริงๆหลักๆที่เราเจอก็คือกุยช่ายด้วยความที่เป็นขนมที่เขาทำสดใหม่วันต่อวันอายุในการเก็บเขาก็จะสั้นนะคะ
ครับผม อือฮึ
ก็จะมีบางคนลูกค้าที่เขาอยากจะซื้อไปฝากหรือต้องการเอาไปไว้เก็บไว้ทำบุญหรือว่าไปฝากญาติคือถ้าต้องไปแช่เย็นหรืออะไรเงี้ยรสชาติมันก็จะไม่เหมือนที่ทำใหม่อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราได้พัฒนาต่อยอดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็คือตอนนี้เราทำกุยช่ายแช่แข็งแล้วนะคะ
ครับผม ครับผม อืม
ซึ่งก็คือตอนนี้ผ่านการทดลองแล้วเดี๋ยวเราจะออกจำหน่ายเร็วๆนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่บางคนลูกค้านะคะคืออยู่ต่างจังหวัดอยากได้กุยช่ายไปฝากคุณแม่คุณพ่อเราก็จะได้กุยช่ายแช่ฟรีซตัวนี้ไปนะคะแล้วก็ไปนึ่งเองที่บ้านรสชาติก็จะใกล้เคียงกับของสดใหม่ประมาณ
ครับผม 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 อืม
80-90% เลยค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหอันนี้เป็นการต่อยอดที่ดีมากๆเพราะอย่างที่บอกว่ากุ้ยช่ายเนี่ยคือเขาคือไม่ได้ใส่สารกันบูด
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเขาคือทานวันต่อวันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาไปแล้วเนี่ยมัน
ใช่ค่ะ
ความอร่อยเนี่ยมันหายไปใช่ไหมฮะอันนี้ได้พัฒนามาได้
ใช่แล้วก็ คนทำกุยช่ายหลักๆจะรู้เลยว่าคือกุยช่ายเป็นขนมที่ต้องทำตอนเช้ามืด
ครับผม
เพราะว่าเขาจะขายกันช่วงเช้าเพราะฉะนั้นคือถ้าเราทำตรงเนี้ยกุยช่ายแช่แข็งมาตอบโจทย์เนี่ยก็จะลดเวลาในการคือ
อืม
เปลี่ยนเวลาจากต้องตื่นแต่เช้าใช่แล้วก็แค่ตื่นมาถึงเตรียมอะไรเสร็จแล้วก็นึ่งขายได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
เช้าใช่ไหมฮะ โอ้โหอันนี้เป็นการต่อยอดที่ดีมากๆคุณผู้ชมอ่ะทีนี้เรื่องของช่องการตลาดว่าช่องทางการตลาดของเราเนี่ยตอนนี้เรามีช่องทางจากไหนบ้างครับอย่างเช่นอันนี้
ก็จะมีหน้าร้านนะคะแล้วก็จะเป็นออนไลน์
ครับผม ครับผม
แล้วก็จะเป็น ตอนนี้คือเรากำลังจะทำแบบ Delivery ในโซนกรุงเทพและปริมณฑลใกล้ๆนะคะ
ครับผม อือฮึ
ค่ะ
แล้วอย่างเนี้ยเรามีหน้าเฟซหน้าอะไรไหมครับ
มีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเฟซส่วนตัว แล้วก็มันจะมีเฟซจะเป็น มีของหน้าเฟซร้านก่อนนะคะร้านที่ต้องเปิดเนี่ยก็จะเป็นครัวตัวกลมนะคะครัวตัวกลม
ครับผม ครับผม
Family Cafe ก็เข้าไปติดตามในนั้นได้
ฮะ
ก็จะมีข่าวสารข้อมูลต่างๆอยู่ในนั้นนะคะ
อืม อ่ะทีนี้การทำธุรกิจนี่ครับโอ้โหทำมามากขนาดนี้ครับมีข้อคิดอะไรครับในการทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ครับ
คือหนึ่งคือเราจะไม่หยุดที่จะพัฒนา
ครับผม
คือโดยส่วนตัวนะคะนิสัยส่วนตัวคือก่อนนอนทุกครั้ง1ชั่วโมงจะแบ่งเวลาให้เราคิดอะไรใหม่ๆบางทีเราไปเห็นไอเดียของคนอื่นแล้วเราคิดว่ามันถ้าเขาจะเอามาประยุกต์กับธุรกิจของเราเราจะสามารถทำได้ไหมมันก็จะเป็นโจทย์หนึ่งซึ่งเราจะต้องมาคิดแล้วก็พัฒนาแล้วก็ทดลองทำค่ะ
ครับผม อืม นี่ครับคุณผู้ชมก็คือคิดพัฒนาทดลองทำครับอ่ะทีนี้ย้ำอีกทีครับสำหรับคุณผู้ชมครับอยากที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจทั้งกุ้ยช่ายเบญจรงค์แล้วก็ขนมเปี๊ยะครับเขาสามารถที่จะมาเรียนแล้วก็ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ค่ะอันนี้เดี๋ยวจะเป็นเบอร์โทรนะคะ 0835951962 แล้วก็ LINE นะคะ จะเป็นส้มซ่าสตูดิโอนะคะ ZOMZAA STUDIO ค่ะ
นี่ครับก็ลองเข้าไปศึกษาแล้วก็เบอร์โทรก็ลองสามารถโทรมาติดต่อใช่ไหมว่าเราจะมาเรียนได้ที่ไหนมาไกลไหมแล้วก็ค่าเรียนอะไรยังไงคือบอกได้หมดเลยใช่ไหมครับนี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจครับที่น่าสนใจครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูการทำธุรกิจที่เขาต่อยอดจากกุ้ยช่ายธรรมดาให้เป็นกุ้ยช่ายที่มีความทันสมัยใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ ร่วมสมัยขึ้น
ร่วมสมัยแล้วก็เป็นกุ้ยช่ายที่แบบเบญจรงค์เน้นความเป็นสีสันของ เรื่องของ
สมุนไพรไทย
สมุนไพรไทยคุณผู้ชมและวันนี้ครับทางรายการครับต้องขอขอบคุณครูส้มมากๆครับแล้วก็มีนี่แหละครับนี่ผลิตภัณฑ์ดีๆครับนี่ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กครับทานทุกวันให้สุขภาพแข็งแรงคือกล่องนี้ครับแล้วก็มีไอซ์เบิร์กสูตรน้ำครับดื่มทุกวันให้สดชื่นกับร่างกายมอบให้ครูส้มครับขอบคุณครับเอาแล้วคุณผู้ชมครับย้ำอีกทีครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเรื่องของอาหารครับก็สามารถติดต่อครูส้มได้ครับรับรองครับธุรกิจนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปได้สวยแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับของครูส้มครับจากขนมกุ้ยช่ายที่ธรรมดาครับแล้วก็ขนมเปี๊ยะที่ธรรมดาครับครูส้มเนี่ยได้พัฒนาครับต่อยอดครับทำให้ขนม2อย่างเนี่ยมีความร่วมสมัยครับตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีมากๆนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจครับอยากที่จะรับไปขายครับหรือว่ามาเรียนครับเพื่อให้ได้ความรู้เนี่ยนำไปต่อยอดกับธุรกิจเนี้ยผมว่าธุรกิจนี้ไปได้สวยจริงๆครับก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามครูส้มได้ครับรับรองครับธุรกิจนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับเราต้องขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนรายการครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กครับไอซ์เบิร์กสูตรน้ำครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดีครับคุณผู้ชมท่านใดครับอยากจะดูการย้อนหลังครับเพื่อเข้าไปชมเคล็ดลับวิธีการทำงานทำเงินต่างๆครับก็เข้าที่ Facebook Fanpage ทำงานทำเงินครับเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ครับทางรายการก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งครับในการสานฝันการทำธุรกิจของคุณที่เป็นจริงได้โชคดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก